Before afterwards ตอนนี้เรามาดูโรงงานที่ผลิตกูต้านะคะไทโอที่ประเทศญี่ปุ่น เดี๋ยวเราเข้ามาดูโรงงานโรงงานใหญ่มาก ต้องแต่งตัวให้มิดชิด คือที่ทุกคนแบบ ขั้นตอนการผลิตนะคะ นะคะ แต่ละขั้นตอนไม่ใช่แบบได้มาง่ายๆแต่ทุกคนต้องแบบเป็นแพทย์นะคะ แล้วก็แบบโรงงานต้องสะอาด ต้องแบบล้างมือต้องแบบทุกอย่างต้องแบบ ต้องสะอาดนะคะที่ญี่ปุ่น อ่าเราไปดูไปดูไปดูกันต่อ คนญี่ปุ่นไม่ทราบไม่พูดภาษาอังกฤษ <laughs> คนญี่ปุ่นไม่พูดภาษาอังกฤษทุกอย่างต้องเป็นภาษาญี่ปุ่น ดูขั้นตอนเครื่องมือการผลิต ที่โรงงานเขาที่โรงงานเขาไม่ใช่ผลิตแค่กูต้านะคะ แต่เขาผลิตทุกอย่าง พวกโฟมล้างหน้าพวกครีมทุกอย่าง แบบ แต่ทุกอย่างที่นี่เป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานนะคะ แล้วก็เป็นโรงงานที่ดีที่สุดกับประเทศญี่ปุ่น กว่าจะได้มาซึ่งกูต้า ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ โอเค ขั้นตอนการผลิตแต่ละขั้นตอนของกุต้าชิฮาดาโอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการผลิตกูต้าชิฮาดากันนะคะ ข้างบน ว่าตอนนี้เอ่อแพทย์เขากำลังที่จะผลิตกันอยู่ข้างบนรอแป๊บหนึ่งเหนื่อยมากทำธุรกิจนี้ สู้ๆขั้นตอนการผลิต <coughs> ทุกคนต้องแบบ คนญี่ปุ่นทุกคนต้องแบบสะอาด ทุกคนต้องแบบ อ่าตรงนี้คือเขากำลังผลิตกูต้านะคะของเราที่เรากำลังจะขายอยู่ นี่คือขั้นตอน ขั้นตอนการผลิตกูต้า Shihada นะคะดู นี่คือกูต้าของเรา ทุกคนต้องสะอาดทุกอย่างต้องสะอาดนะคะทุกทุกอย่างคือโรงงานที่ได้มาตรฐานประเทศญี่ปุ่นมันไม่เหมือนประเทศอื่นนะคะทุกอย่างต้องสะอาดทุกอย่างต้องแบบปลอดภัย เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ นี่คือเขากำลังผลิตกูต้า Shihada อยู่นะคะนี่ นี่ เฮ้ย อ่ะ โอเค thank you so much โอ้ Shihada กูต้า Shihada happy นะคะใกล้จะเปิดตัวแล้วตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการผลิตนี่คือ Shihada ของเรา นี่คือแพทย์นะคะทุกคนที่ผลิตที่โรงงานนี้คือแพทย์ทั้งนั้นนะคะทุกคนเป็นแพทย์ คือเขาไม่ให้แบบเข้ามาง่ายอย่างว่าต้องนี่เขากำลังจะเอามาให้ดู ว่า Shihada เป็นยังไง นี่คือ Shihada อ๋อ นี่คือ Shihada นะคะเดี๋ยวเราไปแบบ นี่ชิกุต้า Shihada อ๋อ thank you take photo
Uh, afterwards, uh, make the white. Wait.
take photo
Afterwards, white.
แล้วนะคะตอนนี้อยู่ขั้นตอนการผลิตต่อไปต้องไปเอาเครื่องเป็นสีขาวนะคะ
Afterwards. Uh,
นี่
okay.
โอเค thank you.